สวัสดีครับ วันนี้ผมกับเฟิร์สและก็ก๊อฟครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เชียงใหม่กันนะครับ
ใช่ ใช่
เราขับรถจากอุดรมาเชียงใหม่เนี่ย635 กิโล เรามาเพื่อสิ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนะครับว่าเรามาทำไม แต่ว่าสิ่งที่เรามาเนี่ย
มาทำไมให้อายบ้านนา
ใช่ เป็นสิ่งที่เรา อยากได้กันมาก เราเห็นปุ๊บถูกใจ เราก็เลยต้องมาเลยเพื่อสิ่งนี้
ใช่ จำเป็นครับเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเอา
จำเป็นจำเป็นจำเป็นต้องเอา ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสเชียงใหม่เนาะเดี๋ยว
เชียงใหม่เลยครับกลางเมืองเชียงใหม่เลย
เราจะมากินกาแฟกันก่อน แล้วเราค่อยไปเอาสิ่งนี้กันไปหาของสิ่งนี้กัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวขอซื้อกาแฟก่อน ร้านกาแฟมินอร์มอลนี่นะครับ เราจะมากินกาแฟร้านนี้กันนะครับ
แฟยูสุไหมครับ น้ำส้มมีไหม อ่า ครับแล้วก็แบ็คไม่หวานสอง น้ำส้ม
เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟร้านนี้กินกันก่อนนะครับ น่ากินมากเลยครับร้านนี้ นี่ดู มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ตอนนี้2แก้ว79 บาทครับ ร้านนี้ มาแล้วครับ เรามาเพราะรถคันนี้ครับ เห็นไหมครับ Hyundai H1 8181 ทะเบียนคันนี้เลยครับที่เราจะมาซื้อกันนะครับ นี่ดูทะเบียนรถกันก่อนครับ นี่แค่ทะเบียนก็กินขาดแล้วนะครับ 8181 กรุงเทพ เรามาซื้อคันนี้กันนะครับวันนี้ นี่ครับคันนี้
เจ๋ง เออประตูสองด้านนะยังไง
ประตูสองด้าน
เออ
คันนี้เฟิร์สไปเจอมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ <laughs> เจอผมก็ชอบเลย
เรื่องแบบประเทศนวด
เพราะว่าคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มีทุกอย่างครบเลยแต่งมาสวยมาก เฟิร์สเจอปุ๊บเฟิร์สก็เลยว่า
แต่งของ
เห
ตัวกลางตรงกลางมันมาอยู่
มาะที่จะซื้อคันนี้เพราะเราทำงานกันเยอะ เราต้องใช้รถในการเดินทาง เฟิร์สก็เลยตัดสินใจครับซื้อคันนี้แล้วก็แบบ
รถที่อะไร
มาจากอุดรกันเลยครับ เราขับรถมาตอนกลางคืนนะครับ ผมลืมเล่านะครับ เมื่อคืนเนี่ยตอนที่เราขับรถมาเนี่ย ถึงประมาณสักอีก100 กิโลถึง พิษณุโลกเนี่ยน้ำมันรถของเราหมด แล้วตอนนั้นเนี่ยปั๊มน้ำมันปิดกันหมดเลยนะครับเพราะอีก100 กิโลอ่ะถึงจะมีปั๊มน้ำมันที่พิษณุโลก เดี๋ยวผมจะตัดไปที่คลิปนะครับเมื่อคืนผมมีคลิปเหตุการณ์เมื่อคืนอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเมื่อคืนเป็นยังไงกันนะครับ
ตอนนี้นะครับ น้ำมันเราหมด อยู่ที่ ชาติการนะครับ เราไม่รู้จะไปยังไงก็เลย วานพี่10 ล้อคันนี้นะครับ ให้ถามพรรคพวกให้หน่อยว่ามีน้ำมันขายไหมนะ โอ้โห บอกเลยว่า หนังชีวิตนะฮะแต่ว่านี่ก็จอดอยู่หน้าเซเว่นอยู่นะ จอดอยู่หน้าเซเว่นถ้าไม่มีน้ำมันจริงก็ต้องนอนนี่ครับนอนที่ปั๊ม เพราะว่าอยู่นี่ไม่มีปั๊มละ
ขอบคุณพี่บรรทุกมากๆครับ
ครับ
ที่ช่วยผมนะครับ
โอ้ หมดเกลี้ยงถังเลย
สูงไป
ดูดจริงอะ
เพื่อนหมดแล้วกู
เนี่ยเต็มหมดเลยป่ะ
คนโดน คนดูด
แซ่บ แซ่บปากเนี่ย
เข้าไม่เข้า รู้จังหวะอยู่
เข้าตั้งแต่ข้างคาบแล้วจ้า
อันนี้ประมาณ 5 อันนี้ประมาณ5
เอาเลยลุยเลย
ลิตรครึ่ง
ค่อยค่อย
ตีเป็น6 ลิตรเลย
ลุยเลย จวดเลย ไม่จ๋าหิวข้าวไหมจ๋า
นี่นะครับด้านหลังเราเนี่ยเป็น Hyundai H1 ซึ่งคันนี้ เป็นรถคันที่เฟิร์สไปเจอจากอินเทอร์เน็ตเนาะพอเจอปุ๊บ
นัดเจอ
มันจะมีคลิปแนะนำรถคลิปรีวิวรถเฟิร์สเจอปุ๊บเฟิร์สก็เลยชอบ
จัดเลย
เราก็เลยชวนกันมาเชียงใหม่
ขับรถมาเมื่อคืน
ขับรถมาเมื่อคืน10 ชั่วโมงนะครับจากอุดรธานี
ถึง ตี 4:30
ระหว่างที่เฟิร์สเนาะกำลังดูรถเดี๋ยวเราจะไปเอากาแฟก่อนเพราะเราสั่งกาแฟไว้นะครับเมื่อกี้ที่ร้านมินิมอล เดี๋ยวเราไปนั่งกินกาแฟก่อนเนาะชิวๆให้
มินิมอล
มินิมอลให้เฟิร์สไปเช็ครถก่อนส่วนเรากินกาแฟครับ
มินิ
มันเช้าอยู่
สั่ง สั่งแล้วใช่ไหม
<laughs> สั่งแล้วสั่งไป4 แก้ว ก๊อฟจ่ายค่ากาแฟเลยก๊อฟมาช้าเนี่ย
ฮะ เออใช่เลี้ยง เงินมันเหลือเยอะเกินไม่รู้จะไปทำอะไร
จริงอะ ทำกันเลยเหรอ
ไม่รู้จะไปทำอะไรเลี้ยงซะ
ขอบคุณค่ะ
เช้าเช้าครับต้องจิบกาแฟครับ กาแฟดำเข้มๆสดชื่น นี่เดี๋ยวเรามาดูรถกันต่อครับ จิบกาแฟไปดูรถไป นี่ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เฟิร์สเนี่ยเช็ครถไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะไปเอาเงินสดในรถเพราะว่าคันนี้ซื้อสดเนาะซื้อสดเลยเดี๋ยวเราไปรับเงินกัน เข้าชิงเข้าโลตัสไหม น่าซื้อของเราโลตัส ไปรถกันเราไปรถกันก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาเอาเงินสดกันก่อนนะครับกดเงินสดมาครับวันนี้นับเงินเลยครับ
เท่าไหร่นะประมาณ
ดีไม่โดนปล้น แล้วดูขับรถมาตอนคืนแล้วเอาเงินมาอย่างนี้
เท่าไหร่นะที่เคยได้
เดี๋ยวเราจะนับเงินไปจ่ายค่ารถกันนะครับเพราะคันนี้เราถอยสดครับถอยสด พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมีไม่รู้จะได้เที่ยวหรือเปล่าถ้าไม่เที่ยวก็เดี๋ยวถ้าได้เที่ยวอ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปตอนไปเที่ยว ถ้าไม่ได้เที่ยวเราคงจะได้กลับอุดรกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเรามีตารางงานไหม
ว่าเดี๋ยวมันจะค่ำนะ
ใช่ใช่เพราะจากนี่ไปอุดรก็10 ชั่วโมงอ่ะมันจะค่ำมาก
อืมเรามีงานเยอะ
หลังจากที่เรารับรถมาแล้วนะครับ เราก็ไปลองขับรถดูนะครับ ขับดีมากครับ สภาพดีมาก เป็นอันที่แบบถูกใจมากครับคันนี้ เหมาะแล้วครับที่เราขับรถจากอุดรเพื่อมารับรถคันนี้ เดี๋ยวขับรถเสร็จ เอ้ย เดี๋ยวหลังจากที่เราเช็ครถแล้ว ซื้อขายรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวต่อนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อเลยนะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับ